สวัสดีครับพี่น้องป้องไปผู้ไทยครับนี่คือมหกรรมผู้ไทยนานาชาติครับโฮมลากเงาเผ่าผู้ไทยครับอำเภอเขาวงครับจังหวัดกาฬสินธุ์ครับมื้อนี้ผมอยู่ที่อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ครับนี่คือขบวนแรกครับขบวนแรก ของงานโฮมเงาผู้ไทยกาฬสินธุ์นำโดยท่านนายกกี้ครับมื้อนี้ครับแม่ครับ สวัสดีครับท่านนายกครับ
สวัสดีค่ะอาย
ครับงานจัดจักมือครับท่านนายกปีนี้
งานจะวันที่4ฮอดวันที่6ค่ะมื้อนี้มื้อแรกวันที่4ค่ะก็ได้ขบวนแห่ในภาคกลางวันค่ะแล้วก็ภาคกลางคืนเฮาก็เป็นการชมการแสงสีเสียงประวัติรากเหง้าของชาวภูไทยเนาะค่ะ
ครับ
ในภาคกลางคืนก็เยอะทุกท่านมาชมอยู่ที่บริเวณสวนสาธารณะค่ะ
ครับ
ในวันที่5ก็ได้กิจกรรมเสวนาเรื่องความเป็นมาและก็การแต่งกายเรื่องอาหารผลิตต่างๆของชาวผู้ไทยเฮาในภาคกลางเย็นเป็นการเสวนาทางวิชาการค่ะแล้วก็
อืม ครับ
หลังจากนั้นก็เป็นคอนเสิร์ตของจินนี่ผู้ไทยที่เพิ่นเป็นอาจารย์เพลงที่กำลังได้ชื่อเสียงอยู่ตอนนี้เป็นคนผู้ไทยเพิ่นกับมาซอยเดียวค่ะมาตุ้มมาโฮมมาซอยเดียวในภาคกลางคืนเราได้กิจกรรมอยู่3กิจกรรมค่ะกิจกรรมหนึงก็คือกิจกรรมการเดินแบบโชว์ผ้าที่เป็นอัตลักษณ์ของชาวผู้ไทยเฮา
ครับ ครับ ครับ
และการกิจกรรมที่2เป็นการประกวดรำวงย้อนยุคเป็นความสนุกสนานที่ได้ความร่วมมือจากพี่น้องทางอำเภอค่ะมาประกวดพร้อมเดียวและก็ได้อีกกิจกรรมหนึ่งก็คือกิจกรรมประกวดธิดาผู้ไทยซับเพิงค่ะอันนี้ก็คือกิจกรรมในวันที่5 ส่วนในวันที่6ก็เป็นการแสดงของศิลปินผู้ไทยค่ะในภาคกลางคืนค่ะกะมาค่ะมาตุ้มมาโฮมเดียวค่ะชาวผู้ไทยเฮาแล้วก็เชิญพี่น้องที่อยู่ต่างถิ่นและพื้นที่อื่นมาชมความน่ารักของชาวผู้ไทยค่ะเราค่ะยินดีต้อนรับทุกๆท่านค่ะ
ครับ ครับ ขอบคุณวันนี้นี่มีกี่ขบวนได้จะขบวนครับมื้อนี้
11 ขบวนค่ะอาย11 ขบวนมาจาก
11 ขบวน 2ทุ่มละแห่แล้วอยู่บ่ครับ2ทุ่ม
ว่าแล้วมิแล้วเพราะว่าตอนแรกว่ามีเฮอฟอนครบ
โอ
ปรากฏว่าเยฟอนเพิ่นก็มาแต่ทางไกลค่ะได้รับความร่วมมือจากชาวผู้ไทยจากทาง
้
สกลนครทางเรณูนครทางอุดรธานีทางเซโปนจากยโสธรแล้วก็อีหลายๆพื้นที่ค่ะแล้วก็อยู่ข้างหลังเฮานี่ก็เป็นทางกองตุ้มของพี่น้องทางสปป.ลาวเฮาค่ะ
โอ้ครับผมแอบเห็นในโปสเตอร์โฆษณานี่มีศิลปินจากลาวมาพร้อมแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะเมื่อคืนนี้แหละค่ะแสงสีเสียงหลังจากนั้นจะเป็นศิลปินสิริพรศรีประเสริฐค่ะแล้วก็น้องมุกดาวันสันติพรค่ะ
โอ้ โอนแค้นเขียวกับมาบ่มื้อแลง
แม่นค่ะอาจารย์อ้นเป้าปี้และก็ควบคุมการบรรเลงทั้งหมด
โอ้สุดยอดเลยครับสถานที่จัดอยู่มองเลยครับ
ของคืนนี้ค่ะ อยู่โซนสาธารณะของเทศบาลตำบลกุดสิมค่ะบริเวณอ่างเก็บน้ำเฉลิมพระเกียรติค่ะ
ครับขอบคุณหลายๆครับ
มาแต่ช่วยเด้
นี่แหละครับอันนี้กับสาวผู้ไทยครับอันนี้สาวผู้ไทยอำเภอหมดเลยครับ
สาวผู้ไทยวีระบุรี
เฮ้
วีระบุรี
มาจากสปป.ลาวคุณหนูครับโอ้ยซับเพิงเดินทางมาจากมือละอีลา
หากมาเมื่อวานนี้
เขาก็มาเมื่อวานนี้บอกห้ามมามุกดาหารนี่บอก
มาแต่ทางนครหลวง
นครหลวงเวียงจันทน์โอ้ สบายดีสบายดี โอ้เจ้าสบายดี โอ้เจ้าสบายดีมาจากประเทศไทยหรือประเทศลาวนี่
ประเทศลาว
ประเทศลาวบ่มาจากนครหลวงเวียงจันทน์บ่
แมน
มาจากมือแล้วนี่
มาแต่เมื่อวานนี้
กลับมือไหน เมื่อไหน
ยังมูเรือประมาณมื้อหรือมื้อ
อ๋อ
ที่6 สมเด็จพระบรมเกล้าเจ้าอยู่หัว
สบายดี สบายดีนี่แหละครับพี่น้องครับคือบรรยากาศของ
กำหนดเพื่อได้
งานภูไทนานาชาติครับอยู่ที่อำเภอเขาวงครับ
นามสกุลทุกคนก็หานามสกุลกันเพื่อที่ละได้
อันนี้ก็ขบวนจาก
แต่ก็ไม่ได้ซื้อทางนั้นทางนี้บาทนี้ได้นามสกุลองค์การเราตกเราของไปเนอ
โรงพยาบาลเขาวงนะครับวันนี้โอ้ ยซับกระดอครับพี่น้องอันนี้นะครับ
นะครับ
จากโรงพยาบาลเขาวงครับ
ก็เลยช่วงนี้คือตั้งเรื่องกับ
ทั้งหนักทั้งฮ้อน
เจ้าวิเศษศรีก็เป็น
ทั้งเมยทั้งโมนนะครับ
ลูกพระเล่ากอหรือ
ข่าวก็ลงเว้นมาพอ
เอานามสกุลวิเศษศรี
อันนี้ก็เป็นขบวนถือคันมาเบงพี่น้องเอ้ยอันนี้จ้าโรงพยาบาลเขาวงบ่ครับ
แสงชมพู่ก็มีเนี่ย เนาะ อันนี้เป็นขบวนที่
ค่ะใช่ค่ะ
โอ
ผู้ไทย้
พี่น้องอย่าลืมมาเบิ่งอย่าลืมมาเซ่เด้อพี่น้องเด้อ
อำเภอบ้านคู่มีบ้านบ้านโฮมบ้านมงกุล
งานกิจกรรมนี่อยู่ที่อำเภอเขาวงอยู่ที่สวนสาธารณะ
บ้านมงกุลแล้วก็ไปบ้านหินลาดบ้านน้ำงามหินกองดอนแจ้งนั่นแหละ
ครับมองส้นรับประทานนั่นแหละครับพี่น้อง
ครับเป็นผู้ไทย
ได้แต่ผู้ซับๆได้แต่ผู้งามๆครับพี่น้องครับ
และการผู้ไทยเสโผนนะครับ ก็ไปขบวนที่ 8 ขบวนพื้นที่8 นี่
ฮ้อนกับมีฮ้อนเมยกับมีเมยครับพี่น้อง นี่ครับ
ตำบลกุดว่าครับตำบลกุดว่า
โอ้อันนี้ยุบมาจากเขาวงเนี่ยบ่ครับ
อำเภอกุชินาราย
เขาวงครับพี่น้องครับ
พี่น้องชาวกุดว่านี่เป็นพี่น้องที่มาจากบ้านนากระแต
โรงพยาบาลเขาวงครับสวัสดีครับสวัสดีครับมาจากโรงพยาบาลเขาวงขบวนเพลือนี่นะครับ
นะครับเป็นพี่น้องที่เดินทางมาจากบ้านนากระแต แถวเมืองว่างก็เคยเด็กก็เมืองว่างนี่แหละ
สาวผู้ไทยค่ะ
เขาเตาะเดาะไหมโอ้
ข้าวเดียวกับเมืองกุศินกับบ้านกุดปักเท้านี่แหละแถวๆนี้แหละ
พี่น้อง สวัสดีครับ
เพราะนั้น บ้านหนองห้าบ้านกุดว่านี่ตอนแรกกับที่ท่านได้เป็นบ้านเป็นเมืองกันละ
โอ้สาวผู้ไทยเขาวงมีแต่ผู้งามๆครับพี่น้องครับนี่ครับ เริ่มและได้ครับพี่น้องครับเริ่มแล้วงานภูไทนานาชาตินะครับที่อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับ
พี่น้องผู้ไทยเพื่อการต้องมาก่อน แต่ได้พี่น้อง ประมาณ 60ชีวิต
เริ่มแล้วเริ่มแล้วอันนี้ปลาคอยพี่น้อง
หนีทหารไทยพวกมหาสงครามเฮาไปอยู่ในลูกเพชร
สี่ปีเออเสียนมาที่สี่ค่ะ
เฮาไปอยู่ลูกเพชรลูกเพชรอยู่ทางตะวันออกของเมืองวัง
ในรอบปี
โอ้ครับพี่น้องครับ
บัดนี้ได้ยินข่าวว่า
นี่แหละเริ่มแล้วครับพี่น้องเริ่มแล้วได้ปิ้งปลาดุกพร้อมพี่น้อง
ได้ยินข่าวว่าเฮาไปเริ่มพรกับพวกย่างง่ายไปเด้อ
ภาษาผู้ไทยฮ้องปลาดุกภาษาเขมรฮ้องไตรแน่งเด้อนี่เด้อ
ไปเริ่มพรกับพวกย่างง่ายไป
ไตรแน่งไตรแปลว่าปลา
นางไว้แน่ทั้งกำลังฮ้อนแห้ง
แน่งน่ะแนงมันน่ะนะไตรแน่ง
ลูกค้าจะใครเยอะ
ได้ เอ็ดหน้าพร้อมพี่น้องได้ฮอตโอ้ปลาดุกลอยลุยๆอยู่พี่น้องกูนะ
บ้านคุณว่านี่ได้ซุ่มผู้ไทยกระแตกหนีไปอยู่ไอ้ลูกเพชร
คือเบสกับนี่
เสร็จแล้วก็ได้ยินว่าราชวงศ์ก่อเล่าได้เป็นเจ้าเมืองกุดสิงห์เขาก็เลยอพยพที่ตาม
โอ้ครับพี่น้องนี่แหละคือ ความเจริญรุ่งเรืองและก็เรื่องราวของชาวผู้ไทยครับ
มาอยู่แถวคำเนิดมาอยู่แถวบ้าน ปากต้นกระเป้มันละ
ผมผ่านการนำเสนอโดยช่อง YouTube โตโต้สโนแย้มครับพี่น้องครับ
ต่อมากับอพยพลงมาอยู่บ้านหนองแสง บ้านหนองแสงก็คือ
ได้เห็นคลิปนี้กะอย่าลืมครับพี่น้อง
บ้านหนองแสงก็
อย่าลืมมาเบิ้งอย่าลืมมาเที่ยว
คือบ้านกุดว่าหนองแสงนี่แหละ เป็นผู้ไทยกระแตกกับบ้านหนองแสง
ครับพี่น้อง
บ้านนี้นะ
โอ้ยผู้ไทยน้อยพี่น้องอันนี้นะ
บ้านหน้ากระแตกก็เป็นทหารของเมืองวังลบเก่ง
ผู้ไทยน้อยมาได้สิเลยครับอันนี้
เวลา
สวัสดีค่ะลุงโตเร็ว
พระมหาสงครามไปตีเมืองวังก็ไปตีบ้านนากระแตกก่อนเพราะว่าทหารส่วนมากอยู่บ้านนากระแตก
<laughs> สวัสดีครับ นี่ครับ
นะครับเป็นบ้านเมืองแตกบ้านหนองแสงได้นายพรานอยู่3
อีขบวนหนึงพี่น้อง
คน
ผู้สาวขี่รถไถพี่น้อง
นายพรานชุดนี้นั่นละไปหาล่าสัตว์ ผู้หนึ่งซื้อเบ้าโห
สาวไทย
เบ้าต้นเบ้าเต็ง ของสามบ้าน
สวัสดีครับ
ชื่อเดียวแล้วมีในนามสกุล ก็เลยอพยพไป จากบ้านหนองแสงไปหาล่าสัตว์น้ำห้อยแห้ง
นี่แหละครับพี่น้องครับ
น้ำห้อยแห้งไปพ
อีกจักหน่อยขบวนกันละเริ่มครับพี่น้อง
ูนไปฮอดบ้านนาไข่หมด เก้าแห้งหลายสร้างก็หลายได้แถวบ้านเรา น้ำไปแล้วก็ไปเห็นลูกปลานี่ได้เป็นห้องเสียงกุกปลามันได้หนองน้ำมีกวางกระดอ
งามอลีซับเดี๋ยวอีกจักหน่อยยังละพาไปเบิ้งอีกขบวนนึงครับพี่น้องเดี๋ยวตอนนี้ เดี๋ยวพักไว้ซ้ำนี้ซะก่อน
เขาก็เลยมันได้กกวาตังยา
โอเคอยู่ดีมีแห้งครับพี่น้องครับสำนี้สวัสดีครับ
ได้น้ำคำไหลออกมา